ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Steel Front วันนี้เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับหนึ่งในสุดยอดยานเกราะที่ล้ำสมัยที่สุดของโลกยุคใหม่ K สอง Black Panther ปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกเผยโฉมในโทนสีเบอร์กันดีเงางาม Shiny Burgundy ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์ใหม่ แต่คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทหารที่เหนือระดับ ตั้งแต่ภาพแรกที่ได้เห็นรถถังคันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนยานยนต์จากโลกอนาคต ผิวตัวถังที่ถูกพ่นสีพิเศษแบบ Army Shiny สีเบอร์กันดีเงาวับสะท้อนแสงไฟจากเพดานของโชว์รูมหรูหราได้อย่างน่าหลงใหล เส้นสายและผิวเกราะที่มุมเฉียบคมทั้งหมดดูแข็งแรงแต่โฉบเฉี่ยว บริเวณด้านหลังของตัวรถถูกเก็บรายละเอียดอย่างประณีต โดยเฉพาะท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวทั้งในเรื่องการระบายความร้อนและความกลมกลืนกับดีไซน์ของตัวถัง พื้นผิวบริเวณนั้นสะท้อนแสงไฟอย่างชัดเจน เน้นย้ำถึงความประณีตของชิ้นงาน โลโก้ ไอ เอส สาม ที่ปรากฏอย่างเด่นชัดบริเวณด้านข้าง ถูกเคลือบเงาด้วยวัสดุพิเศษที่แวววาวในทุกมุมมอง ขณะที่แผ่นโลหะคำว่า ไทย ถูกติดตั้งอย่างสง่างามที่ด้านหลังของรถถัง เสมือนเป็นลายเซ็นของชิ้นงานระดับ masterpiece ตัวรถยังคงออกแบบให้มีระยะฐานต่ำมากเป็นพิเศษชนิดที่แทบจะติดพื้นโชว์รูมสร้างภาพลักษณ์ขององค์การยึดเกาะกับพื้นแบบแนบสนิท ดูดุดันและเสถียรในทุกมุมมอง ภายในห้องควบคุมของรถถังได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสแบบ เอช ยู ดี เต็มรูปแบบพร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงและ เอ ไอ ที่สามารถรับคำสั่งได้แบบเรียลไทม์ การแสดงผลข้อมูลยุทธวิธีความเร็วแรงดันระบบอาวุธและสภาพแวดล้อมรอบข้างถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระบบ ระบบอาวุธหลักของ K สอง ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปืนใหญ่ smoothbore ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบยิงอัตโนมัติและสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะขั้นสูงได้หลายชนิด รวมถึงกระสุนควบคุมวิถีด้วยระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ เสริมด้วยป้อมปืนควบคุมระยะไกล อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส พร้อมกล้องความร้อนกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์วัดระยะเพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันตัวขณะอยู่ในสนามรบโดยไม่ต้องเปิดฝาครอบห้องควบคุม ภายนอกของตัวรถยังติดตั้งระบบ Active Protection System เอ พี เอส ที่มีประสิทธิภาพในการตรวจจับและทำลายวัตถุอันตรายที่พุ่งเข้าสู่ตัวรถก่อนการปะทะ พร้อมทั้งมีระบบเรดาร์รอบทิศทางที่เชื่อมต่อเข้ากับ เอ ไอ ส่วนกลาง ระบบส่งกำลังแบบ Hybrid Generation ใหม่ ทำให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น เสียงเงียบและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถปรับสภาพการทำงานตามลักษณะภูมิประเทศ และยังสามารถเข้าสู่โหมดซ่อนตัวเพื่อลดสัญญาณเสียงและความร้อนในบางสถานการณ์ โชว์รูมที่จัดแสดงรถถังคันนี้เป็นห้องแสดงสินค้าระดับไฮเอนด์ พื้นเงาขาวสะอาดจนสามารถสะท้อนตัวรถทั้งคันได้ชัดเจน การจัดแสงแบบเฉพาะจุดทำให้ทุกเหลี่ยมมุมของตัวถังสะท้อนประกายแวววาวจากสีเบอร์กันดีที่ตัดกับความดุดันของรูปทรงรถถังอย่างลงตัว บรรยากาศในโชว์รูมนี้ช่วยขับให้รถถังคันนี้ดูราวกับผลงานระดับไฮคลาส ทุกส่วนทุกชิ้นของตัวรถได้รับการปรับแต่งเพื่อไม่เพียงแค่การใช้งานในสนามรบ แต่ยังเพื่อให้สามารถนำเสนอในระดับนิทรรศการทางวิศวกรรมและการออกแบบขั้นสูง ภายใต้ดีไซน์อันโฉบเฉี่ยวนี้ยังมีระบบป้องกันล่องหน Stealth Coating เคลือบผิวรถทั้งคันเพื่อลดสัญญาณเรดาร์และคลื่นความร้อน เพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการลับในทุกสภาพแวดล้อม เมื่อรวมกับระบบนำทางดาวเทียมขั้นสูงแบบเข้ารหัสพิเศษ รถถังคันนี้จึงสามารถปฏิบัติการเชิงรุกเชิงลึกภายใต้เงื่อนไขที่ซับซ้อนมากที่สุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมอัปเดตแผนที่ภูมิประเทศแบบเรียลไทม์และระบบประเมินภัยคุกคามอัตโนมัติ ภายในยังมีเทคโนโลยีจำลองสภาพรบ Combat Simulator สำหรับฝึกทักษะลูกเรือโดยไม่จำเป็นต้องออกจากสนามจริง ซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ทำให้รถถังคันนี้กลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่สมบูรณ์แบบ ทุกรายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ สะท้อนให้เห็นว่า K สอง Black Panther ปี สองพันยี่สิบหก สีเบอร์กันดีเงางามไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนารถถังอีกหนึ่งรุ่น แต่คือการยกระดับมาตรฐานของรถถังทั่วโลกขึ้นไปอีกขั้น